ลิซ่าเตรียมตัวออกรายการแซกแซงโชว์จริงหรือไม่ และแฟนๆคาดหวังว่าให้ตัวลิซ่าตอนนี้อยู่ที่อเมริกาสำหรับล่าสุดพี่ใหญ่จีซูในวันนี้ ได้มีการยืนยันการฉายซีรีส์ของเธอแล้วนะครับว่าจะฉายวันไหน ก็ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนก็ในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าสาวๆ Blackpink ของพวกเรานะครับมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับนอกประเทศเกาหลีเยอะมากๆ เพราะว่าช่วงนี้นะครับมีข่าว member เนี่ยบินไปต่างประเทศเยอะจริง ๆ ก็หลังจากมี member 2คนนะครับได้ทำการยืนยันแล้วว่าอยู่ที่อเมริกาแน่นอน จนมาล่าสุดนะครับก็ได้เริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับลิซ่าที่เธอนั้นได้ทำการอยู่ที่อเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะครับจะยังไม่มีใครถ่ายภาพลิซ่าเนี่ยได้อย่างชัดๆเลย แต่แฟนๆนะครับก็ค่อนข้างอยากจะเชื่อมั่นว่าเนี่ยเป็นลิซ่า เพราะว่าแฟนคลับนะครับน่าจะอยากเห็นไลฟ์สไตล์ของลิซ่าในต่างประเทศอีก ถือได้ว่าทั้งคาดหวังทั้งตั้งตารอนะครับแบบนี้ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีเรื่องที่ทำให้บลิงนะครับตื่นตาตื่นใจไปอีก เพราะว่าคุณพิธีกรของรายการแซกแซงนะครับก็คือรายการที่วง Blackpink เนี่ยได้ทำการไปออกเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เป็นช่วงที่พวกเธอนะครับไปแสดงงานที่งานเทศกาลดนตรี ซึ่งใครๆต่างก็บอกนะครับว่าพิธีกรคนนี้เนี่ยเป็นกันเองมากๆกับสี่สาว Blackpink เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการดีมากๆเลยที่เขานั้นน่าจะมาสัมภาษณ์ลิซ่า และเหตุผลที่ทำไมแฟนๆนะครับถึงคิดแบบนั้นเพราะว่าหลังจากที่เริ่มมีข่าวนะครับว่าลิซ่าเนี่ยได้ทำการบินไปแล้ว ในส่วนของตัวพิธีกรในรายการนี้นะครับก็ได้ออกมาตั้งคำถามในทวิตเตอร์เขานั้นได้ถามว่าคุณมีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับลิซ่าแบล็คพิ้งก็แน่นอนนะครับพิธีกรรายการมาถามขนาดนี้เนี่ยเหล่าบลิงเนี่ยก็เริ่มคิดว่าลิซ่านั้นจะได้ไปออกจริงหรือเปล่า ตอนนี้นะครับก็คงต้องภาวนาไปก่อนว่าตัวลิซ่าเนี่ยจะไม่ใช้ซูม แล้วก็ขอให้ได้อยู่ในรายการนี้จริง ๆ นะครับ ต่อมาก็คือข่าวดีข่าวของลิซ่าในวันนี้ ก็ได้เพิ่มมาเป็นอีกสถิติหนึ่งของลิซ่านะครับก็คือลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยวผู้หญิงเคป๊อปคนแรก ที่มีเพลงในอัลบั้มนะครับติดชาร์ตนี้ ในอันดับ top 10 นะครับและเพลง Money เนี่ยก็ติด top 10 มาถึง 4 สัปดาห์แล้ว เป็น 4 สัปดาห์ที่ติดต่อกันเลยนะครับถือว่าปังมากๆเพลงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวของลิซ่าในช่วงนี้ ถ้าตัวเธอนะครับไปโผล่อยู่นอกเกาหลีจริงๆเนี่ยก็น่าจับตาดูมากๆเลยนะครับว่าเธอเนี่ยจะทำอะไร มาต่อที่เรื่องของพี่ใหญ่จีซูกันบ้างนะครับในตอนนี้ หลังจากที่เราแฟนๆเนี่ยเรียกได้ว่ารอซีรีส์ของพี่จีซูนะครับมาข้ามปีกันเลยทีเดียว แต่ว่าในตอนนี้นะครับการรอคอยนั้นเนี่ยจะสิ้นสุดลงแล้ว เพราะว่าล่าสุดนะครับก็ได้มีโปสเตอร์ official ของซีรีส์นี้ออกมา พร้อมกับการยืนยันนะครับวันกำหนดฉายซีรีส์ Snowdrop สรุปก็คือ confirm แล้วนะครับวันที่ฉายวันแรกก็คือ วันที่ 18 ธันวาคมนะครับหรือก็คือเดือนหน้านี้แล้ว เวลาประมาณ2ทุ่มครึ่งนะครับในประเทศไทย ในส่วนของแพลตฟอร์มที่ลงฉายนะครับก็น่าจะเป็นดิสนีย์เป็นหลัก ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าพระเอกนางเอกหล่อสวยขนาดนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะต้องรอดูกันแล้วแหละ ก็ในที่สุดก็ยืนยันนะครับว่ามาในเดือนหน้าจริง ๆ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ